นี่ฮะบรรยากาศ นี่บรรยากาศนะครับหลวงตาอยู่นู่นนะฮะประมาณครับ เกือบเกือบกิโลแล้วล่ะนะฮะแต่ว่าตรงนี้เยอะมากนะฮะ ตรงหน้าวัดครับ วัดสำโรง นะฮะวัดสำโรงใหญ่นะฮะ วัดสำโรงใหญ่ตำบลหินปักฮะ ขอโทษนะ อ๋อครับอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับบรรยากาศก่อนที่ หลวงตาจะเดินมาถึงนะครับ ตรงนี้ตำบลหินปักนะครับ ให้ดูบรรยากาศ สวัสดีครับคุณตา โอ้คุณตามารออยู่ เอาใหม่